คนนึงมันบอกคู่กัน
ไปเป่าเบิ่ง มา
เออวันที่ไอ้โจ๊ะโจ๊ะ เอาไปอีกคนนึง
เอาเป่าเบิ่ง เป่า
มีบ่เป็น
เอาไปอีกมันจะคู่กันบ่คู่กันนี่
มาเป่า เป่า
บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเป่าบ่เป็น
เดี๋ยวนี้เราสบายที่ไฟ เราบ่ได้เอาเนาะ ออกไปอีกผู้หนึงยังว่า
เอ๊ะ เป่า
แต่ของเนี่ยไปเห็นบ่ไป บ่ทันไปอยู่ บ่ทันไปก็สิไปตัว
มือว่านก็ได้แสนกว่าบาท แสนกว่าบาท
หมาแม่อยู่เพิ่นว่า
ได้แสนกว่า จุก เฮือนหลังนี้ เฮ็ดด้วยบั้งไฟด้วยพอได้นี่ โอ้ย เขาสิติด บ้านหลังนี้ทำมาจากการเล่นบั้งไฟเขาว่ะ เอา
ตามันเดียว เป่าเป่าคือไงเร็ว
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยครับเด้อหนุ่มสีเกตบ้านหัวเหล่ามาเวลน้อยจอปวนครับ
เป่าบ่เป็น เบิ่งมันเป่าบ่เป็น